สวัสดีวัยรุ่นร้อยโลทุกคนเลยครับ วันนี้เราลองมากินเต้าหู้ตัวดังใน TikTok เต้าหู้คลองแงะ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 
อื
ในที่สุดก็ได้กินครับ โอ้โห เห็นเป็นกระแสร้อนแรงมาตั้งนานนะตอนนั้นจะสั่งเมื่อไหร่ก็หมดตลาด วันนี้ฤกษ์งามยามดีฮะสั่งมาลองสักทีมาดูกันว่าจะอร่อยสักแค่ไหนกันเชียว เราแค่หั่นเต้าหู้ให้เป็นชิ้นๆนะครับซับน้ำออกให้แห้งแล้วก็นำไปทอด ทอดด้วยไฟกลางไปเรื่อยๆนะครับประมาณ สิบห้า นาทีจนมันเหลืองฟูกรอบแบบนี้ บอกได้คำเดียวเลยว่าน่ากิน ส่วนน้ำจิ้มก็สั่งมาพร้อมตัวเต้าหู้เลยนะครับเรียกได้ว่าสำเร็จรูปพร้อมทานนะไม่ต้องเอาไปเคี่ยวไปตำอะไรเหมือนทุกทีแล้วเอาทุกอย่างมาใส่ผสมรวมกันก็จะได้ตัวน้ำจิ้มเต้าหู้แล้วครับไหนมาดูตัวเต้าหู้ที่เราทอดเมื่อกี้สิโอ้โหกรอบนอกนุ่มในเนื้อข้างในอย่างกับครีมคัสตาร์ด
มาชิมกันเลยครับฟรึบ
อืมเป็นไง
เกินความเป็นเต้าหู้ไปมากอร่อย
อืม
ตัวเต้าหู้สัมผัสดีครับส่วนน้ำจิ้มเนี่ยโอ้โห the best เนื้อข้างในนุ่มฟูเหมือนคัสตาร์ดเลยอ่ะเอานะทุกคนอ้าปากนะครับ ผมชอบสัมผัสมันอะกรอบ